อ่านนิยายรักเรื่อง The Misty Song เพลงรักเพื่อน ให้เสียงโดยฝนไหม้ เนื้อเรื่องโดยฝนไหม้ บทที่ 23 แฟนคลับ เวลา 21 นาฬิกา เอาเป็นว่าตามนี้นะ มีใครมีคำถามหรือว่าอยากเสนออะไรไหม บูมเป็นคนพูดสรุปการประชุมวงของเรา หลังจากที่พวกเราซ้อมกันเสร็จแล้ว และคุยกันไปได้ราวสักชั่วโมงหนึ่ง ไม่มีครับคุณครู ป๋องพูด ดีมาก บูมพูดทำเสียงเคร่งขรึม งั้นเจอกันพรุ่งนี้บ่าย 3นะ เราจะซ้อมกันอีกทีก่อนเจอของจริง บูมพูดปิดท้าย ครับ เสียงพวกเราที่เหลือตอบพร้อมกัน ผมหันไปมองน้องหมอก ที่แยกไปนั่งอยู่กับธัญญาและริบบิ้นตรงโซฟายาวอีกตัวหนึ่งในห้อง หลังจากที่เราได้ทำการประชุมวงเสร็จแล้ว ไม่รู้ว่าสาวๆทั้ง3คนกำลังคุยเรื่องอะไรกัน และดูอะไรกันอยู่ในแท็บเล็ตของริบบิ้น ถึงได้มีหน้าตาอารมณ์ดีและหัวเราะคิกคักกันแบบนั้น แต่ก็ดีแล้วล่ะนะ ที่มีริบบิ้นกับธัญญาอยู่ด้วย เพราะถ้าไม่มีสองคนนี้อยู่ด้วยแล้วล่ะก็ ผมคิดว่าน้องหมอกคงจะเบื่อน่าดูเลย ที่ต้องมานั่งฟังพวกเราคุยกันและเถียงกันแบบนี้ ไปกินข้าวต้มกันไหม จู่ๆหนึ่งก็พูดโพล่งขึ้นมา ดึกแล้วมึงยังจะกินอีกเหรอ ผมพูด ดึกอะไร นี่เพิ่ง3 ทุ่มเองนะ หนึ่งตอบกลับ เออว่ะ ผมพูดหลังจากดูนาฬิกาข้อมือของตัวเอง งั้นตกลงใครไปบ้าง หนึ่งถามความเห็นของทุกคนอีกครั้ง ทุกคนที่อยู่ในห้องเริ่มทยอยตอบตกลงบ้าง ยกมือขึ้นบ้าง แต่หนึ่งในนั้นไม่ใช่เป้ ที่กำลังเดินตรงไปเปิดประตูเพื่อที่จะออกจากห้องนี้ไป อ้าว จะไปไหนอะเป้ ป๋องถามเป้ที่กำลังจะออกจากห้อง กลับบ้าน เป้ตอบห้วนๆ แล้วไม่ไปกินข้าวต้มด้วยกันเหรอ หนึ่งถามเป้บ้าง ไม่ละ ไปกันเถอะ เป้ตอบ เราง่วงอยากนอนอะหลังจากที่เป้พูดจบ ก็ปิดประตูออกไปจากห้องจนเสียงดังลั่น ทำให้ภายในห้องซ้อมตอนนี้ทุกคนเงียบกันไปทันที มันเป็นอะไรของมันวะ บูมพูดด้วยสีหน้าที่มีความงุนงง โดยที่สายตาของบูมยังคงมองอยู่ที่ประตูห้องที่เป้เพิ่งเดินออกไป ก็มันบอกแล้วนี่ว่ามันง่วง ผมพูดบ้าง แล้วมึงเชื่อมันเหรอ บูมถามผมกลับ ก็มันบอกแบบนั้น ก็ตามนั้นแหละ ช่างมันเถอะ ผมตอบปัดๆไป แม้คนอื่นจะดูงงๆและสงสัยว่าเป้เป็นอะไร แต่ผมว่าผมเข้าใจไม่ผิดแน่นอน ว่าเป้ไม่พอใจที่ผมพาน้องหมอกมาที่นี่ ผมเคยคิดนะว่าเป้เป็นคนที่น่าจะเข้าใจผมมากที่สุด แต่ไปไปมามากลับกลายเป็นว่าเป้นี่แหละ ที่ดูไม่เข้าใจผมที่สุดเลย แต่ผมก็ไม่ได้โทษอะไรเป้หรอกนะ เพราะใช่ว่าสิ่งที่ผมทำมันจะถูกต้องหรือควรทำนัก ผมรู้แหละว่าผมไม่สมควรสร้างความเสี่ยงที่จะทำให้พวกเรามีเรื่องกับไอ้โจ้อีก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น สิ่งที่น่าแปลกใจมากที่สุดก็คือป๋อง เพราะว่าป๋องกลับดูนิ่งๆ ทั้งที่คนที่น่าจะไม่พอใจผมมากที่สุดควรจะเป็นป๋องมากกว่า เพราะป๋องเป็นคนที่มีอดีตบาดหมางกับโจ้มากที่สุดแล้ว งั้นเราไปกันเถอะ หนึ่งพูดกับทุกคน ขอโทษนะคะที่ขัดจังหวะ น้องหมอกพูดขึ้นก่อนที่ทุกคนจะเดินออกจากห้องซ้อมดนตรีของเรา คือหมอกต้องกลับบ้านก่อนนะคะ คงไปด้วยไม่ได้ น้องหมอกพูด ไม่เป็นไร ไว้คราวหน้าก็ได้ หนึ่งหันมาตอบและยิ้มให้กับเธอ งั้นไอ้ดุ๊ก มึงไปส่งน้องเขาก่อนแล้วกัน แล้วก็ค่อยตามมา ป๋องบอกกับผม เออ ผมตอบ พวกเราทุกคนยืนอยู่ตรงลานจอดรถหน้าห้องซ้อมดนตรี เพื่อเตรียมตัวที่จะเดินทางไปกินข้าวต้มกันที่ร้านคุณกะ ร้านข้าวต้มมื้อดึกประจำของพวกเรา ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ยอมให้หมอกมารบกวน น้องหมอกพูดขอบคุณทุกคน และยกมือไหว้เพื่อกล่าวลา ไม่เป็นไรหรอกจ้า ว่างๆก็มาอีกนะ ริบบิ้นตอบ ผู้หญิงนี่สนิทกันไวเหลือเกินนะ บูมพูดแซว ทำไม มีปัญหาเหรอ ริบบิ้นหันไปมองค้อนใส่บูม เปล่าจ้า บูมตอบ และรีบเดินไปที่รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์คู่ใจของตัวเองทันที <laughs> น้องหมอกขำเบาๆกับอาการเคารพแฟนของบูม มึงรีบพาน้องเขากลับไปเถอะ เดี๋ยวแฟนน้องเขารู้แล้วจะเป็นเรื่องอีก ป๋องพูด น้องหมอกดูซึมๆไปเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำพูดของป๋อง นั่นสินะคะ น้องหมอกพูดและยิ้มเจือนๆ ก่อนที่จะหันหลังและเดินกลับไปที่รถของผม น้องหมอกเป็นแฟนคลับของวง TRM มานานแล้วนะเว้ย พวกมึงรู้บ้างหรือเปล่า ผมพูดออกไปด้วยความอึดอัดใจที่อยากจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ ว่าน้องหมอกปลื้มวงของเพื่อนๆมากแค่ไหน เพราะเห็นการกระทำหรือคำพูดของเพื่อนบางคนแล้ว ผมก็อยากให้เพื่อนของผมใส่ใจในจุดนี้บ้าง แผ่นเพลงที่ในยุคนี้คนเลิกใช้และลืมมันไปแล้ว แต่พวกมึงก็อินดี้ทำออกมาขาย และยังเสือกขายไม่ค่อยได้ พวกมึงรู้ไหมว่าน้องเขาซื้อเก็บไว้อยู่ทุกโปรเจกต์ของพวกมึงเลย แล้วมึงจะพูดเรื่องนี้ทำไมวะ ป๋องหันมาพูด กูพูดขนาดนี้แล้วมึงยังคิดไม่ได้อีกเหรอ น้ำเสียงของผมเริ่มโมโหแล้ว กูไม่เข้าใจว่ะ ว่าพวกมึงพูดแบบนี้กับแฟนเพลงที่รักพวกมึงได้ไง ป๋อง หนึ่ง และบูม ถึงกับชะงักไป เมื่อได้ยินสิ่งที่ผมพูด ก่อนที่ทุกคนจะหันมามองที่ผม และขยับสายตาไปหาน้องหมอกด้วยความประหลาดใจ แต่ก็เหมือนกับว่ามันปนไปกับความปลื้มใจด้วย งั้นเองเหรอ เป้เดินออกมาจากด้านข้างของห้องซ้อมดนตรี อ้าว ไหนว่ากลับบ้าน ป๋องหันไปถามเป้ เราแวะไปฉี่มา พวกเรายืนคุยกันอยู่ตั้งนาน โดยไม่มีใครสังเกตเลยว่ารถมอเตอร์ไซค์ของเป้ยังคงจอดอยู่ เป้เดินตรงเข้าไปหาน้องหมอกที่ยืนรออยู่ที่รถของผม ก่อนที่จะพูดว่า ขอบคุณนะครับ ที่ชอบวงของพวกเรา เป้เริ่มพูดกับน้องหมอกด้วยท่าทีที่ดูจริงจัง แอบฟังอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย บูมหันไปพูดแซวเป้บ้าง ไม่ได้แอบ แค่เดินออกมาแล้วได้ยิน เป้ตอบแบบนิ่งๆ เหรอ บูมที่นั่งอยู่บนบิ๊กไบค์ของตัวเอง กอดอกและแบะปาก ก่อนที่จะทำเป็นพยักหน้าเข้าใจสิ่งที่เป้พูด พี่ต้องขอโทษด้วยนะ ที่บางครั้งพวกเราอาจจะมีปฏิกิริยาที่แสดงออกมาและทำให้น้องรู้สึกไม่ดี คุณน่ะหนักสุดเลย ผมพูดแทรกเพื่อแซวเป้ขึ้นมาทันที ดุกหยุดพูดก่อนได้เปล่า เป้หันมาดุใส่ผมซะงั้น ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หมอกเข้าใจ น้องหมอกตอบเป้ด้วยรอยยิ้มที่เข้าใจจริงๆ พวกพี่แค่ไม่สบายใจที่น้องกับดุก เป้พูดต่อแบบไม่จบประโยค น้องคงเข้าใจใช่ไหมครับว่าพี่หมายถึงอะไร เราเป็นคนลากน้องเข้ามาเอง ผมรีบแก้ต่างแทนน้องหมอกทันที เพราะผมเป็นคนที่ชวนน้องหมอกมาเองจริงๆ ถึงจะอย่างนั้นก็เหอะ แต่ถ้าโจ้รู้เรื่องเข้าล่ะ คิดว่าโจ้จะสนเรื่องเหตุผลไหม เป้พูดกับผม แต่ว่าผมพยายามที่จะพูดต่อ แต่ก็โดนน้องหมอกขัดเอาไว้ พอเถอะค่ะพี่ดุ๊ก น้องหมอกพูด มันก็จริงอย่างที่พี่เป้พูดนั่นแหละค่ะ ผมได้แต่นิ่งเงียบเมื่อน้องหมอกพูดแบบนี้ หมอกขอตัวกลับก่อนนะคะพี่ๆ น้องหมอกยกมือไหว้ลาทุกคนอีกครั้ง กลับก่อนนะธัญญา โอเคแก ไว้เจอกันนะ น้องหมอกโบกมือลาธัญญาที่ยืนอยู่ใกล้ๆ โดยที่ธัญญาเองก็ยืนทำหน้าหงอยๆโบกมือลากลับไปเช่นกัน น้องครับ น้องหมอกหันไปมองเป้ที่เรียกเธออีกครั้ง ในขณะที่เธอกำลังเปิดประตูรถและกำลังจะเข้ามานั่ง คะ น้องหมอกยืนมองเป้ พรุ่งนี้ TRM จะเล่นตอน 3 ทุ่ม ยังไงช่วยไปเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะครับ เป้พูดและยิ้มให้กับน้องหมอก สีหน้าซึมๆของน้องหมอกในตอนนี้ เริ่มเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นหลังจากที่ได้ยินประโยคนี้ออกจากปากของเป้ หมอกไม่พลาดแน่นอนค่ะ น้องหมอกพูดเสียงดัง สู้ๆนะคะ น้องหมอกชูกำปั้นขึ้นอย่างขึงขังเพื่อให้กำลังใจพวกเรา ครับ เพื่อนๆขานรับพร้อมๆกัน แล้วก็อย่าให้แฟนน้องรู้เรื่องนี้เป็นดีที่สุดนะครับ พวกพี่ไม่อยากจะมีเรื่องกับแฟนน้องแล้วล่ะ เหนื่อย ป๋องพูดเรื่องนี้อีกครั้งด้วยอารมณ์ที่เปลี่ยนไป จากจริงจังก็เปลี่ยนเป็นเหมือนการแซวเล่นแบบขำๆมากกว่า <laughs> น้องหมอกหัวเราะเบาๆ ค่ะ ผมก็ยังคงหงุดหงิดเหมือนเคยนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่มีอะไรมาย้ำเตือนผมว่า น้องเขามีแฟนแล้ว เวลา 21:20 น.ผมกับน้องหมอกกลับมาถึงหอนาฬิกาวงเวียนสุรินทร์อีกครั้ง ก่อนที่น้องหมอกจะลงจากรถไปผมก็เอ่ยปากพูดขอโทษเธอ พี่ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ถ้าเพื่อนพี่พูดหรือแสดงอาการอะไรออกมาไม่ดีก่อนหน้านี้ พี่ดุ๊กหมายถึงพี่เป้เหรอคะ ใช่ครับ ไอ้ป๋องก็ด้วย หมอกไม่ได้คิดมากเลยค่ะ น้องหมอกตอบ พี่ๆเขาพูดถูกแล้วจริงๆ ผมพูดอะไรไม่ออก เมื่อได้ยินน้องหมอกตอบออกมาแบบนี้ หมอกว่าเป็นพี่ดุ๊กมากกว่านะคะที่คิดมาก พี่กลัวเราจะผิดหวังนะครับ หมอกจะผิดหวังเรื่องอะไรล่ะคะ ก็น้องหมอกปลื้มวง TRM มากนี่ครับ ให้มาเจอแบบนี้คงไม่ดีเท่าไหร่ ใครว่าล่ะคะ น้องหมอกหันมาพูดและยิ้มให้กับผม แบบนี้ล่ะดีแล้ว ดียังไงครับ ก็ดูจริงใจดีออก น้องหมอกตอบ การที่พวกพี่ๆเขาพูดตรงๆกับหมอกแบบนั้น มันดีกว่าการที่ต้องมานั่งปั้นหน้า ใส่หน้ากากเข้าหากัน ทำตัวเสแสร้ง ผมก็ยิ้มกว้างให้กับน้องหมอก เพราะความคิดความอ่านของเธอนั้นช่างน่ารักจริงๆ งั้นหมอกกลับก่อนนะคะ ครับผม ขับรถกลับดีๆนะครับ ผมพูด ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ หมอกสนุกมากๆเลย น้องหมอกบอกขอบคุณและยกมือไหว้ลาผมด้วยรอยยิ้มสุดน่ารัก ก่อนที่เธอจะเดินลงจากรถไปและโบกมือลาผมอีกครั้ง จบตอนแล้วนะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฝนไหม้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้คุณพลาดนิยายเสียงตอนใหม่ และนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆจากช่องของเรา ขอบคุณมากครับ